ยางใช่ไหมมาดามแซฟ
คุณกรณ์ค่ะสามารถสั่งซื้อน้ำพริกและเสื้อและปลาส้มได้ที่บ้านสวนหลังสีเขียวนะคะ รัตนา underscore channel นะคะ สามารถ add มาได้เลยที่บ้านสวนหลังสีเขียวนะคะ รัตนา underscore channel หรือทัก inbox มาได้ที่เพจป้ารัตนา channel สีฟ้านะจ๊ะ
สวัสดีหญิงรัตนาจ้าตัวกลมกิ้งไม่ได้บอกว่ารักป้ารัตนา
กูไม่ให้รักมีรู้มีรู้เรื่องไหม
เออ
เออ
พี่ฟ้าตะวันบอกว่า
โอ้ยพระพูดกันหมดเลย
เจ๊บอกรักแจงหน่อย
กูไม่รักใครอ่ะ โอ้ยอย่ามาอย่ามาง่ายได้เลยอย่างนี้เลย
เออ
มาดามแซบบอกว่าแหมวันนี้สวยนะป้า
มีทุก
ก็สวยก็เลยเลย
อ่าจะเริ่มสบาย
อ่าไม่ปฏิเส
เธอเชื่อไว้เถอะ
ธ
เอาเชื่อ
เธอเป็นคนดีด้วย
สวัสดีคุณมีมิวนะคะ
โอ้ยพระฟังหมดเลยนะ
คุณมานีน้องเอกประพฤตินะคะ คุณณัฐนิชาสมลิซ่านะจ๊ะ
คุณสุภชัยบอกว่าเดี๋ยวตำรวจจะมากันเต็มบ้าน
เออให้มาเต็มเหอะกูกูไม่รู้เรื่องแต่อย่ามานะ
อ้าว
อ้าว
เออ
คุณเดือนเพ็ญถามว่า
ไม่รู้คนอย่างนี้เขาจะฆ่าคนน่ะ
อ้าว
ขายได้กี่กระปุกแล้วเนี่ย
เออกูกูไม่สนมึงหรอก
เออไม่สนด้วยน
อ้าว
ปากพูดอย่าง
ะ
นางง้อหน่อยได้ไหมง้อลูกค้าหน่อยขอร้อง
นี้ โอ้ยจะง้ออะไรอีนี่ขนาดนี้
ง้อลูกค้าคนอื่นไม่ใช่อีเนี่ย คนอื่นเขาอยากอยากซื้อเจ๊เพราะเจ๊สวย
ดี โอ้ดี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 
เอาเรียกสิมาซื้อเราเยอะๆเลย
โอ้ยเขาจะมากันนะ
เออลองเรียกก่อน
โอ้มามามากันเลยค่ะมากันดีๆเงี้ยดีอย่างดีเลิศค่ะ
อ่ะซื้อน้ำพริก
ซื้อน้ำพริก
ซื้อเสื้อ
ซื้อเสื้อ
ซื้อปลาส้ม
ซื้อปลาส้ม
นะ
โอเคเธอพูด
บอกบอกเขาค่าขนมค่าแพมเพิร์สเรานะ
เออค่าขนมค่าเพื่อนเรานะ
เอ อ
เออ
และจัดบริบูรณ์ไว้หมด
เอ
ใช่ตอนนี้ตอนนี้นะคะค่าแพมเพิร์สเปลืองกว่าค่าขนมอีก
อ
โอ้ยเดี๋ยวมากันละ
ค่ะ
ขนมไม่เท่าไหร่นะ
เอ
คนรู้ไม่รู้เรื่องเรื่อง
คะสวัสดีดีเค
อ
เรื่องหมดเลย
ยี่สิบสี่ ไอ้ต้าบอกว่าป้าปูเกาะหัว
ไม่ได้เกาะหัวกูละเกาะมึงแหละ
เนาะ
โอ้โหเดี๋ยวนะจ๊อบแจ๊บถามมาแล้วพี่จอย
ฮะ
ยอดขายเดือนนี้ถึงล้านยัง
ร้านอะไร
หัวล้านนะสิ
<laughs> ผมร่วงจะหมดหัวแล้วเนี่ย
โอ้ยแต่งเรื่องอย่างนี้เหรอใครก็ไม่เชื่อคุณหรอก
เออ เออสวัสดีคุณ
เออ
โอ้ยพาพูดกับเราเลย
ยุทธ พี่กบอกอกบอกว่าน้ำพริกของดีที่ต้องมีติดบ้านเออ
จริงพี่กบจริงขอบคุณนะคะ
เอ อสวัสดีคุณโรดด้วยนะจ๊ะคุณ
นี่ หุย
ผู้หญิงที่ชื่อกอฟ
ขอโทษขอโทษ
พยายามอย่าสะกิดขาข้างนี้ได้โปรด
<laughs> นะ เอาพี่ดวงพรบอกว่าถ้าใครอยากเห็นจอยกับแจงนะคะให้ไปดูอ้ำกับเบลล่านะคะเหมือนกันเลย
โอ้
ไม่เหมือนแล้วเธอสวย
ย
คนไม่สวยคือคนอื่น
คนไหนคนไหน
โอ้ยคนที่พูดมากๆนี่แหละ
เอ
หรอ
เออ
อ
อ๋อใครเป็นอ้ำใครเป็นเบลล่าดีล่ะ
โอ้ยเธอ เธอเนี่ยพาจุดตรงได้เลย
พี่จองพี่อ้ำได้ไหม
โถกำลังจะพูดเลย
อ้าว
สวัสดีพักดีนะจ๊ะคุณพร้อมใช่ไหมน้ำพริกมีกี่อย่างครับป้า
ไม่ต้องถามเว้ย
หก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 
หกอย่างมึงจะเอาสักกี่อย่างนะ
อ้าวก็ถามไงก็ตัวเองเป็นคนขาย
ไม่ต้องถามนะอีบ้าบอคอแตก
พี่นีบอกป้าจ๋ามานั่งทำไมเนี่ย
บ้านกูก็อยู่ได้ ไม่ใช่
เออ
เออ
บ้านมึงคนเดียวหรอกพระทุก
เออ
เออ
คนรู้เรื่องหมด
สวัสดีคุณทรงพล
คุณน้องคมสันถามว่าเจ๊ทำนายให้หน่อยวันนี้จะมีบินอีกไหมครับ
อุ๊ย
บินอะไรอะ
อ่ะมีอะไรบินไหมวันนี้จะมีอะไรบินไหม
ไม่ให้มีนะคะ
อ๋อวันนี้ไม่ให้มี
เอ
โอ้
บินน
อ
เธอมาอยู่ได้เธอพูดไว้เลยใคร
ะ
สวัสดีคุณ
อย่ามาว่าเขานะ
สิริกรไอ้ต้าบอกว่าอะไรป่ะ
เนี่ย
ฮะ
ใครอ้ำใครอึ้งอะพี่
มาอ้ำอึ้งไม่ใช่อ้ำอึ้งอึ่ง
ดูว่า
อุ๊ย
โอ้ยพูดถูกต้อง
ไม่ตลกไม่ตลก
โอ้กูตลกอ่ะ
ไม่ตลก
เออ
โอ้มึงไม่ตลกมึงอย่าพูดอย่าแดก
หนูไม่หนูหนูไม่ตลก
เออเออ
เออเดี๋ยวพี่โนดมาแล้วมึงจะรู้สึก
เออ
เออสวัสดีพี่เนตรนะจ๊ะนิ้งนองสวัสดีอู้กล้องสั่นขอโทษค่ะ
โอ้ยพี่โนดพูดแทนเราเลย
คุณมีมิวบอกว่าป้ารัตนาปากร้ายแต่ใจดีนะ
โอ้ย ไม่ดีกับใครแล้วก็
อ้าวไม่ดีเหรอตกลงไม่ดีนะ
โอ้ยโอ้ยใครได้กับใครได้นะพารู้เรื่องหมด
อ๋อ
เจ๊ถ้ามีคนร้ายกับเจ๊อ่ะ
เออมาที่กูจะดู
เออ
ได้ยังไงเหรอพระเอาไม่ออกหรอก
อ๋อ
พี่พุทธทองนุชถามว่าป้าต้อยเป็นพยาบาลแล้วตื่นไปทำงานกี่โมงจ๊ะ
โอ้คือตลอด
ตื่นกี่โมงอะตื่นกี่โมง
โอ้ไม่ต้องถามแล้วนะกี่โมงกี่โมง
ไม่บอกเขาไปเลยเดี๋ยวเขาหาว่าเราไม่ได้ไปทำงานจริง
โอ้ยไอ้บ้าบอคอแตกมึงอย่าไปย้ำกูเลยนะ
บอกบอกเขาไปสิเราตื่นบ่ายสอง
บ่ายสอง
แล้วเข้ากะดึก
กะบ่าย
เออกะบ่ายกะ
กาบ่ายพูด
โอ้โอ้ บ่ายสองมันกะบ่าย
เออเออเธอพูดดีเพอเดี๋ยวพี่โนดอะไรเรารู้มึง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ
โนเกียบอกว่า
้ย
แนะนำน้ำพริกบ้างสิ
กูไม่แนะนำมึงอ่ะ
แล้วใครจะซื้อ
เออไม่ต้องซื้อกันอ่ะ
เอ้า
เอ้ยกูไม่ต้องการมึงอ่ะ
โอ
โอ้เป็นแม่
โอ
้ย
ค้าที่อิน้ดี้ที่สุดในประเทศไทยนะคะไม่ง้อไม่ซื้อก็ไม่เป็นไร
อืม
ยอมเจ๊ง ยอมไม่มีกิน
ใช่สวัส
อ้าวใช้มูทำไมพูดกันอย่างนั้นแล้วนะ
เจ๊ก็ขาย
สวัสดีเปิ้
สิ
โอ้ยอย่าพูดเลย
ล นครเมืองใหม่บอกว่าอยาก
บ้านเราเจ๊จุกเจ้าหนาดาไรมโนดรู้เรื่องหมด
อยากได้คำคมอ่ะป้า
ไม่ต้องมาได้คำคมหรอก
อ้าวสวัสดีพีเค
โอ้ยเดี๋ยวพาจัดการจริงๆ
คุณตุ้มคุณสมศักดิ์คุณ เค เอส คุณ เค เอส เราเราตัดคลิปไว้แล้วอยู่หน้าช่อง วี หนึ่ง นะจ๊ะป้ารัตนา วี หนึ่ง ลองไปหาดูนะจ๊ะ
สวัสดี
เออ มีใครมาหาเราหาเธอเนี่ย
สวัสดีน้องออฟนะคะคุณ
ทำเยื่อใยอย่างนี้เขาเอาเรื่องหมดเลย
ดับเบิลยูเจ นะคะคุณมีมิวถามว่าปลาส้มเท่าไหร่คะปลาส้มหนึ่งแพ็คมันจะเป็นเนื้อปลาล้วนนะคะหนึ่งแพ็คครึ่งกิโลกรัมหนึ่งสามห้ารวมค่าเดินทางแล้วถ้าใครลองชิมจะรู้เลยว่ามันจะทานได้ทั้งแบบแบบที่แบบ ส่งไปเลยอ่ะคือมันสดๆหรือว่าจะเอาไปจี่นิดนึงให้มันแบบเกรียมๆนิดนึงอ่ะมันก็จะอร่อยทั้งสองแบบเลยนะ
ใช่ พี่นีบอกว่าไม่ขายก็เก็บไปเลย
โอ้มึงก็มึงก็ไม่ต้องอยู่เลย
แต่นิ้งโหน่งบอกว่าขายเถอะคุณแม่
เออ
โอ้ยมึงก็ไม่ต้องพูดว่าอีพูดพร่ำเพรื่อ
ขอร้อง เออ
เออ
เนาะพูดทุกเรื่องเลย
เนอะ
เธอเธอจำไว้เถอะเดี๋ยวเขาเอาใจ
สวัสดีคุณศูนย์ คุณศูนย์เก้าสี่
เออ
เธอด้วย
สมายพูดจริงนะเนี่ยบอกว่าถ้าเปลี่ยนจากด่ามาชูน้ำพริกอะหมดไปนานแล้ว
คุณสาวสอง
โอ้ยกูด่ามึงจริงอ่ะ
เออนะจริงๆดังด่านั่ง
โอ้ยปากพูดอย่างนี้มันนั่งด่าตลอดอ่ะ
เจ๊เจ๊ด่าจริงป่ะ
โอ้ยกูไม่ได้ด่ามันอย่างนั้นเลย
อ๋อหรอแล้วมันไปเอามาจากไหนกันเนี่ย
เออนั่นน่ะสิเธอก็ด้วยได้ใครจะว่าเธอไม่ได้
เออ ไม่มีใครว่าหนูเขาว่าแต่น้ากันเนี่ย
เออมามาที่มาว่าสิกูจ้องอยู่แล้ว
เออจ้องอยู่นะ
เอ อ
โอ้ย
เสื้อผ้าทุกแนวบอกว่า
ตำรวจ มีปืนหมดเลย
ผ้าที่วางอยู่ตรงนั้นน่ะขอได้ไหม
ไม่ให้
เอาไม่ให้นะ
ห่วงไว้ทำอะไรมีเยอะแยะเลยน่ะ
โอ้ยไม่ต้องเลยดิก็เอาไปเรื่อง
เนี่ย เอาน้ามีเป็นร้อยตัวเลยเนี่ย
อะไรอ่ะ
เสื้อเนี่ย
ไม่ไม่ไม่ต้องการมันอ่ะ
หกสีหกโอ้ยเหลือเป็นร้อยเลย
เอาเหอะ เอาเหอะไม่ต้องการมันด้วย
จะงกไปไหนเนี่ย
เออกูไม่งงเหมือนมึงหรอก
พี่กันตึงบอกเจ๊น่ะเหรอด่ากับกิน
กูตั้งใจด่า
แล้วกินน่ะ
ก็จะกินจริงๆอ่ะ
เอ
เออก็จะกินน่ะทำไมอ่ะ
อ
เออเธอพูดถูก
เออ
เบอร์
สวัสดีสาวสองบ้านนานะคะ
เดี๋ยวพี่โนดพี่นายมาหมด
พี่ภูเบศบอกว่าเจ๊หมอผมถามจริงๆนะคืนนี้เหลืองปะครับ อยากหยิก
เหลืองไปแล้ว
อยากหยิกปากเลยเมื่อกี้เพิ่งเหลืองเลย
เออ
เอ้ยยิงไปให้ล้นเลย
อ๋อหยิกเลยเนาะ
เออ
โอ้ยโอ้ยพี่โนดรู้ดี
ขึ้นช้าเพราะเหลืองนี่แหละอืม
คุณอะไรอะเบียร์บาร์เลยบอกว่าพูดไม่เพราะตีปากนะครับวันเนี้ย
มาตีที่กูจะตีตอบ
เอ
เอ
อ่ะ เฮ้ย
อ
อ
กูมีของจริงนะมึงต้องการไหมล่ะ
เออ
เออสวัสดีก้อง
เออ
เงียบเลย
เงียบเลยเงียบไม่กล้าสวนเลย
โอ้ยเธอทำเธอขึ้นหน้าดูเลย
พี่ฟ้าเจ๊พี่ฟ้าต้นบอกว่าถ้าขายแพถ้าขายไม่ได้นะแพมเพิร์สไม่ต้องใส่ใส่กาบมะพร้าวแล้วกัน
เรื่องของกู
โอ
โอ้ย้พี่พี่พี่ฟ้า
ย
มึงอาจจะโดนยิ่งกว่ากูอีก
ตะวัน พี่ฟ้าตะวันส่งกาบมะพร้าวมาให้หนูหน่อยค่ะพี่หนูไม่ไหวแล้วหนูล้างทุกวันเลยน้ำหมอบอกไปเราขึ้นช้าเพราะเราเหลืองมีอะไรไหม
เออ
เออกูขึ้นช้ากูว่ากูเหลืองมึงมีอะไรไหม
เอ
เอ
เออ
อ
อ
เธอดีเถอะ
แล้วหนูแล้วแล้วหนูเหนื่อยเนี่ยสงสารไหม
ดีกับเราดีกับเรา โอ้ไม่ไม่เหนื่อยละทำอะไรเหนื่อยไม่ได้
โอ้โห หนูเหนื่อย
โอ้
โอ้ยจะเหนื่อยภาษาอะไรล่ะ
นะ เหนื่อยสิ
ก็เก็บเก็บเหลืองของเจ๊
ภาษาย่อยเหรอย่อยโดนแน่แล้วเลิงเด็ดขาด
เออเหลือง
เหลืองเก่งจริงๆ
โอ้ยไม่เหลืองอย่างนี้หรอก
สวัสดีป๊อปอายสวัสดีคุณนิ่มนะจ๊ะคุณอะไรอ่ะคุณจินซ่าใช่
เดี๋ยวพระพูดกับเราหมดแล้วนะ ยังไง
แล้วเมื่อกี้แล้ว
ไหม
ยังไง
เมื่อกี้นะคะคือด้วยความผิดพลาดทางเทคนิคด้วยความที่มันเหลืองใช่ไหมเราก็ต้องฉีดสเปรย์ปรับอากาศและสเปรย์ปรับอากาศอ่ะไปซื้อซื้ออันที่มันเป็นตะตะไคร้ ตะเขาเรียกตะไคร้ใช่ไหมเออตะไคร้สีเขียวจะหยิบตะไคร้มาฉีดกับไปหยิบใบก้อนมาฉีด
เออกินตะไคร้ เออ
นั่นแหละหอมลั่นจวนใจเลยฉีดเจ๊จีเจ๊ดีไหม
ฉีดแท้ เนาะ โอ้ไม่ต้องมาฉีดแล้วหรอกไอ้ไอ้บ้าทำเรื่องแบบนี้เดี๋ยวก็ได้ดีหรอก
หรอ จริงๆนะใบก้อนกับกับสเปรย์น้ำหอมมันต้องจับวางแยกกันนะ
ใช่ ต๋องบอกพรุ่งนี้รหัสตู้เซฟออกผมส่งให้ครับ
ไม่ต้องส่งหรอกกูไม่ฟังมึงหรอก
<laughs> ส่งเหลืองอะนะ
โอ้ย พระพูดกับเรายังไงอย่างนั้น
ไม่เอาเหลืองนะ
กาบมะพร้าว
เลย
เออกาบมะพร้าวกาบมะพร้าว
อ๋อเขาจะส่งกาบมะพร้าวให้เจ๊ใส่อ่ะ
โอ้มันกูจะส่งกลับคืนไปสิ
โอ้
โอ้ย
ย
เออ
โอ้
พระดูดนใจเรามากเลย
อุ้ยเขาตอบเก่งว่ะ
เออ เขาเขาแบบสวนปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยนะ
เก่งเก่งเก่ง สวัสดีคุณธรรมนูญคุณเบงเบนเบนนะคะคุณแก้วนะคะคุณสุภาพรคุณสุพจน์นะคะคุณเอ่อ สวัสดีทุกคนเลยนะ
ต๋องบอกว่าอ้าวงั้นไม่ส่งแล้วงอน
เออมึงงอนก็งอนไปสิ
เออ
เอา
พูดนี่ยังว่า
ไม่เจ๊
กูงอน
เจ๊คิดจะง้อใครไหม
เออ
ไม่งอไอ้ปากทุเรศทุลังเนี่ย
เออ
เออ
อ่าเมื่อกี้มีใคร
มึงอย่าว่าเขานะเขาอยู่บ้านดีๆนะ
คุณมีมิวสาวเมืองเหนือนะคะถ้าสนใจปลาส้มนะคะสามารถสั่งได้ที่บ้านสวนหลังสีเขียวนะคะรัตนา underscore channel add มาได้เลยนะคะหรือว่าจะทักไปที่ inbox เพจสีฟ้ารัตเอ่อป้ารัตนา channel ก็ได้นะคะ
อืม
สั่งได้เลยนะจ๊ะเรามีทั้งน้ำพริกหกรสชาติเสื้อเสื้อหกสีแล้วก็ปลาส้มนะจ๊ะ
น้ำพริกสามกระปุกหนึ่งใบแดงนะจ๊ะสามกระปุก
หนึ่งใบแดงยังไม่รวมค่าเดินทางนะจ๊ะ
ถูกไหม ยังไม่รวมค่าเดินทางนะจ๊ะคุณอะไรเนี่ยนี่จ้าทักมาได้ที่บ้านสวนหลังสีเขียวนะจ๊ะแคปไว้ก่อนก็ได้แล้วจะโทรมาแล้ว
ใครแค่ก็ไม่เจอมึงหรอก
อ๋อคุณ
เขารู้เรื่องหมด
ถ้าไม่ซื้อไม่อะไรไม่เป็นไร
เขารู้เรื่องกันหมด
อ๋อ
ทักมาด่าเจได้
มาด่ากูสิ
คุณ คุณกรณ์คุณกรณ์ขอบคุณมากนะคะเห็นคุณกรณ์ทักมาแล้วนะจะสั่งซื้อน้ำพริกขอบคุณคุณกรณ์มากเลยนะจ๊ะ
เดี๋ยว เดี๋ยว พี่โนดพูดกับเรานะ
นี่ใครอยากทักมาด่าเจ๊ใครอยากทักมาอะไรเจ๊ทักมาได้เลยจ้า
เออมึงไม่ต้องจ้าหรอกเดี๋ยวมึงจะเสียเปรียบหมด
นี่ไง คุณเอกน้องเอกประพุทธยังบอกเลยอร่อยทุกอย่างโดยน้ำพริกปลาเอ่อโดยน้ำพริกปลาร้าผัดนะคะขอบคุณมากเลยนะ
หนูหนูชอบน้ำพริกเผาอ่ะเพราะมันไม่ค่อยเผ็ดดี
พี่ชอบ
เจ๊ชอบน้ำพริกอะไรที่สุด
ไม่พูดกับมึงอ่ะ
พี่จอยถาม
น้าหมอน้าหมอชอบน้ำพริกอะไรที่สุด
ดีที่สุด
น้ำพริกอะไรอ่ะ
น้ำพริกหวาน
น้ำพริกหวานน้ำพริกหวาน
โอเค โอ้ย
อุ้ยแจอันนี้ฟิล์ม
พระสงฆ์ฟังกับเราเรื่อง
ค่อยมีกำลังใจหน่อยบอกว่าเหนื่อยรอบเดียวรอบดึกไม่น่ามาแล้วพอเธอฟิล์ม
พอก่อนนะ
โอ้เหนื่อยมากเหนื่อยมากจริงๆเฮ้อ
โนเกียบอกว่าเจ๊ด่าเป็นไหม
เป็น
ไหนด่าสิ
เออ
อีบ้าบอคอแตก
เออ
เน่ชัดยางชัดยาง
เงียบไปล่ะโอ้ยมึงอย่าไปว่าเขาคนนี้นะเขาสุภาพเรียบร้อยในบ้านเนี่ย
เงียบ แหมพี่ฟ้าตะวันบอกว่าปลาส้มอร่อยมากๆกินแก้มเครื่องดื่มเข้ากันเข้ากัน
พูดภาษาอะไรอ่ะ
แต่ก็จริง
เออ
พูดภาษาอะไร
สวัสดีคุณนิวเยีย
โอ้ยบ้านเราพระพูดหมดเลย
คุณเพชรจ้าค่ะตอนนี้ไลฟ์อยู่สองสองช่องทางนะคะทางบ้านสีแดงบ้านสีแดง YouTube ป้ารัตนา Channel แล้วเอ่อ TikTok นะคะป้ารัตนา Channel วี สอง นะคะเพราะว่า V อื่นๆมีความเสี่ยงที่จะบินตอนนี้ไลฟ์อยู่ วี สอง นะคะตอนนี้เรามีอยู่ป้ารัตนา Channel วี หนึ่ง วี สอง วี สาม วี สี่ วี ห้า นะคะเพราะ
ไอ้ต้าบอกว่าทักไปคุยเล่นกับพี่จอยได้ไหมกลัวพี่จอยว่าง
โอ้โหไม่ต้องก็ได้มั้ง ตอนนี้แพมเพิร์สวันละสี่ผืน
มึงไม่ต้องกลัวใครว่างหรอกทุกคนก็ไม่ว่างกันหมดเลยเขาพูดกันหมด
เดี๋ยวนะช่องนี้วันนี้เป็นอะไรเอ่ย
มันโอ๊ยโอ๊ย
ว้าว
ไม่เป็นไรหรอกนิดหน่อย
แตกไหมนั่น ช่อง TikTok จ๋าทุกๆคนนะจ๊ะที่พิมพ์มานะ อันนี้หนูขอแจ้งนิดนึงนะจ๊ะที่นี่ไม่ใช่บ้านหมอปลานะคะหมอปลามีอีกหลายแพลตฟอร์มทุกแพลตฟอร์มไปติดตามได้ตอนนี้เจ๊ต้อยกลับมาอยู่กับอยู่อยู่ในความดูแลของเจ๊รัตดาแล้ว
เออกูไม่กลับแล้วมึงจะรู้เรื่องเหรอ
กลับมาอยู่ในความดูแลของเจ๊รัตดาได้สามปีแล้วนะจ๊ะ
เอ้ยเดี๋ยวเหรอ
เราไปรับเจ๊ต้อยมารักษาตาที่มองไม่เห็นนะจ๊ะอันนี้เราสองคนไม่ใช่ทีมงานของหมอปลานะจ๊ะและที่นี่ก็ไม่ใช่บ้านหมอปลานะจ๊ะถ้าจะติดตามบ้านหมอปลา
นะให้เขาพูดก่อน
ไปติดตามได้เลยทุกแพลตฟอร์มของหมอปลานะคะ เจ๊อยู่กับเจ๊รัตดาสามปีแล้วค่ะ แสดงว่าพวกพี่ๆเป็นสิบสิบคนยี่สิบคนเนี่ยไม่ได้ติดตามนานแล้วเนาะ
อ๋ออาจจะเพิ่งอาจจะเพิ่งหาเพิ่งจะหาช่องเจอนะคะเพิ่งจะมาเจอกันขอบคุณนะคะที่หากันจนเจอนะคะขอบคุณมากเลยนะ
อาจจะเพิ่งเข้ามา ใช่ อืม คุณสิริบอกว่าเอาป้ามาขายของก็ดูแลไปให้ตลอดนะ
ไม่ไม่ต้องสั่งอย่างนั้นโว้ย
เออ
เออ กูดูแลมายี่สิบปีแล้วจ้า
เออกูดูแล
ดีๆ
อุ้ย
ยิ่งกว่ามึงอีก
เออ เจ๊ไม่ได้เพิ่งป่วยปีเดียวหรือสองปีนะคะ
โอ้ยเดี๋ยวก็รู้ดีหมด
อาการของเจ๊เนี่ยเข้าปีที่ยี่สิบแล้ว
เออมากันแล้วมากันแล้ว
แล้วตอนที่เราไปฝากบ้านหมอปลาเราไปฝากแค่ปีกว่าๆ จริงๆเราไปฝากแค่ตอนน้ำท่วมเฉยๆ
สองเดือนนะคะ
แล้วเราก็ไม่คิดหรอกว่าเจ๊จะดังขึ้นมา แล้วหมอปลาก็บอกว่ารับงานไว้ให้เยอะแล้ว
ไม่ต้องคิดเหรอคิดมากก็จะคิดอีก
พอรับงานไว้ให้เยอะแล้ว เป็นคุณสิริช็อปกล้าเอากลับไหมคะ ถ้าหมอปลาพูดแบบนั้นว่ารับงานให้เจ๊เยอะแยะแล้วนะ เจ๊สามารถต่อยอดช่วยผู้ป่วยในบ้านได้อีกหลายคนนะ คุณสิริช็อปกล้าเอากลับมาไหมจ๊ะหนูถาม
เพราะว่าอย่างน้อยป้าเราถึงนะเราถึงจะเป็นคนป่วยนะคะก็ยังทำประโยชน์ให้สังคมไม่เป็นภาระกับใครนะคะเราเราเราก็ยินดีตรงนี้นะเรายินดีและเต็มใจให้เจ๊ได้มีประโยชน์ต่อสังคมแถมไม่เป็นภาระต่อสังคมด้วยยังช่วย่
อืม ใช
สังคมเลยนะคะขนาดคนป่วยอย่างเจ๊ยังช่วยสังคมเลยเราก็ต้องยินดีก็ต้องยินดีไปนะคะ
ถูก ยินดีกับเขานะ
จริงๆใครทำดีเราก็ต้องยินดีด้วยเพราะฉะนั้นเราเห็นนะเรามีประโยชน์ต่อสังคมอ่ะช่วยคนป่วยได้นะเราก็เป็นคนป่วยก็ให้ช่วยไป
ใช่ และอีกอย่างหนึ่งคุณสิริช็อปเราไม่ได้ฝากฟรีนะจ๊ะ เราเสียเดือนละหกพันนะจ๊ะ เราจะต้องจ้างคนดูแลประกบเจ๊สามพันบาทนะจ๊ะ และอีกสามพันบาทอ่ะ เราต้องฝากเอาไว้ให้เจ๊กินข้าวนะ เพราะว่าบ้านหมอปลามีเลี้ยงแค่ข้าวเช้ากับข้าวเย็นเพราะฉะนั้นกลางวันเจ๊ไม่มีอะไรกินเราต้องฝากเงินไว้เราก็ต้องฝากไว้หกพัน
กูจะกินอะไรของมึงล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวมากันเต็ม
ไปพอละ
อ่ะอย่างนี้เรียกว่าดูแลไหมจ๊ะคุณสิริช็อป และการที่คุณมาพิมพ์แล้วใช้ชื่อสิริช็อประวังนะ คุณช็อปช็อปช็อปคุณขายของด้วยนะเนี่ย โอ้โห
อืม อ่าโอเคสวัสดีคุณมิกุนะคะคุณคุณฟาอิกนะคะคุณอัมภัยพี่โนวันสวัสดีจ้าถามว่าป้าทานข้าวหรือยัง
พอ
เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วเนาะ
จ้าจ้า
พี่ภูเบศบอกว่าถ้ากลางคืนเหลืองอีกโอนสองพัน
ใครจะใครจะ
โอนมาก่อนได้ไหม
ใครโอนให้เรา
พี่ภูเบศหลายรอบแล้วนะเหลืองกับหนูเนี่ยเหลืองหลายรอบแล้วนะ
โอ้ยมันเหลืองอย่างเช่นนี้แหละมันจะได้ดีอะไรล่ะ
เออไม่โอนสักทีบอกเหลืองจะโอนเหลืองทุกวัน
เออ
โอ้ยอีเหลืองอย่างนี้เหรอพี่น้องเราคุยกันหมดเลย
นะหมอถามจะอยากให้หนูเหนื่อยเหรอ
เอาอย่าให้เขาเหนื่อยแต่วะ
เออ
เออ
เออมาสิมาสิ
เออ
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 สวัสดีบาร์บี้ สวัสดีเอเชียนชิคนะจ๊ะ
โอ้ยพี่โนด
พี่ดวงพรขึ้นเลยบอกเจ๊มาอยู่กับพี่สาวเป็นชาติแล้วนะ
อุ้ย พี่มาลี พี่มาลีบอกว่า ป้าอยู่บ้านหมอปลาก็ขายของนะคะ ขายปลากระป๋อง ขายกาแฟ ขาย
น้ำ
ขายไม่เป็นเรื่อง
โกโก้ขายน้ำผึ้ง
น้ำผึ้ง
ออกงานขายของต่างๆหลายที่ คุณสิริช็อปได้ดูบ้างไหม อ๋อเหรอ อุ้ยไม่รู้
พอเถอะเพราะว่าเขาเขาตั้งใจมาป่วนคือเขาก็
คุณเบิร์ตหนูลงไว้แล้วนะจ๊ะหนูหนูลงไว้ในช่อง
ปล่อยไป
วี หนึ่ง แล้วแล้วก็ช่องสีฟ้าแล้วจ้ะ
คมสันนะแรงอ่ะบอกป้าข้างบ้านไม่ช่วยและยังมีความคิดลบตลอดดูแลครอบครัวตัวเองดีหรือยัง
เหนื่อยเหนื่อยนะ
ไม่เป็นไรไม่ไม่ใช่หมายคนเรามันก็ต้องมีมีบ้างร้อยคนมันก็ต้องมีโผล่มาสักคนหนึ่งเพราะฉะนั้นเราเล่นดีกว่า
ไม่พี่จอยแต่หนูไม่เข้าใจอ่ะเขาจริงๆเขาน่าจะมีสมองแบบฉุกคิดนิดนึงว่าเฮ้ยเขาเป็นแค่ญาติทำไมเขารับมาดูวะแล้วทำไมลูกกับผัวเขาไม่รับไปดูวะคุณต้องมี
ปล่อย
แล้วมันเรื่องอะไรกันอะมันแต่งเรื่องอย่างเงี้ย
สติคิดนิดนึงเท่านั้นเอง
พี่บูเบบอกว่าถ้าเจ๊เหลืองตอนนี้โอนสามพันเลย
โอนทำไมอ่ะ
ค่ายแพมเพิร์ส
เอาเลย
โอ้จี
กล้าเปล่าบอกกล้าเปล่า
เอาเถอะเอาเถอะเอาเถอะ
หนู
บ้าน
เออ
อาจจะ
เรารู้เรื่องหมด
อ่านชื่อผิดคุณอีกมากหนูขอบคุณหนูจะทำตามจ้ะบอกว่าใส่ใจแต่คนที่ให้เกียรติเราค่ะเป็นกำลังใจให้ป้าและทีมค่ะโอเค
พอเหอะ จริงค่ะ